ครอบครัวที่ไม่ได้สอนฝึกทักษะชีวิตนิสัยความประพฤติให้ลูกหลานนะคะ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะคะ ซึ่งเท่าที่ครูวันทำงานแล้วเราเก็บข้อมูลแล้วก็เป็นเรื่องจริงที่พบก็คือว่า เด็กก้าวพลาดมีทั้งครอบครัวที่เกิดจากครอบครัวที่ฐานะยากจน แล้วครอบครัวที่เกิดจากคนมีฐานะ แล้วก็คนมีความรู้ค่ะ เพราะความไม่รู้นะคะ ในขณะเดียวกันก็มีเรื่องหลายสิ่งหลายอย่างที่บางคนเมื่อเติบโตขึ้นเนี่ยเขาเป็นครอบครัวแล้วแต่เขามาจากครอบครัวที่ถูกทำร้ายจิตใจทั้งร่างกายเขาก็จะไปทำสิ่งเหล่านั้นได้ต่อ อันนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือว่ามีเจ้าภาพนะคะขับเคลื่อนเรื่องนี้อย่างจริงจังแล้วก็พัฒนาครอบครัวนะคะมันมีหลายเรื่องรายละเอียดในการพัฒนาครอบครัวตั้งแต่เครื่องมือคัดกรองสร้างครอบครัวแกนนำการใช้งบประมาณอย่างไรให้คุ้มค่าการประเมินผลอย่างไรในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะอยากให้ใช้งบไม่ใช่เพียงใช้งบแบบถ่ายรูปจบงานแล้วก็รายงานเอกสารแล้ว จบนะคะมันจะต้องมีการวัดการเปลี่ยนแปลงนะคะแล้วก็เรื่องการพัฒนาเด็กทุกวันเสาร์พัฒนาทักษะชีวิตของเด็กให้กำลังใจเด็กเยียวยาเด็กช่วยเหลือที่ให้เด็กนั้นใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ช่วยเหลือที่เขาเด็กเขาจะมี สติปัญญาในการคิดเองแล้วที่สำคัญฉีดวัคซีนค่ะเหมือนกับวัคซีนป้องกันโควิดเนี่ยเราสามารถพัฒนาเด็กได้ที่เขาจะมีวัคซีนเขาจะมี การสร้างคุณค่าของตนเองเขาจะสามารถปกป้องคุ้มครองตนเองได้เขาจะมีภูมิคุ้มกันค่ะ